สวัสดีครับ พบกับณภัทรอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้แนวทางที่ให้ไปหน้าช่องก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับ คู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็เอาชนะไปได้อย่างสวยงาม 2-0 นะครับก็ยินดีกับพี่ๆที่ติดตามทางหน้าช่องด้วยนะครับส่วน แนวทางในกลุ่มบอลสดหรือว่า ชุดโครงการของเรานะครับในกลุ่มก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นเคยครับผมก็ผลงานยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับครับผม วันนี้ก็มีบอลมานำเสนออีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของบอลคู่นั้นนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับสามารถปัดขวาแล้วก็แอดไลน์แอดที่ทางเราแปะไว้ทางหน้าช่องได้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับครับในส่วนของวันนี้นะครับ ก็มีบอลมานำเสนอ1คู่นะครับเป็นบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ระหว่าง เซฟซี่พบกับอักโตเบนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ เป็นทางเซฟซี่นะครับที่ต่ออยู่ 0.5 นะครับก็ ราคาก็กำลังดีนะครับ ครับในส่วนของสถิตินะครับเคยเจอกัน1ครั้งครับสำหรับคู่นี้เป็นเซฟซี่นะครับชนะไปได้3-1เลยนะครับ ก็ส่วนสถิติ5นัดหลังสุดของเซฟซี่นะครับ ก็ชนะ4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดก็ไปเสมอมานะครับแต่ในส่วนของอักโตเบนะครับ5นัดหลังก็ชนะ3เสมอ1นะครับล่าสุดชนะมา 4-2 เลยนะครับถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวครับฟังจากสถิตินะครับเป็นเซฟซี่ที่ดูดีกว่านะครับแต่อักโตเบนัดล่าสุดชนะมานะครับมีความมั่นใจระดับหนึ่งเลยครับในส่วนของสองทีมนี้นะครับเกมรุกดูดีทั้งคู่นะครับวันนี้ สูงมาแน่ณภัทรจัดให้ครับผมครับในส่วนของวันนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับอย่าลืมนะครับปัดขวาแล้วก็แอดไลน์ได้ที่หน้าช่องอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับสวัสดีครับ